เป็นการปฏิบัติ <coughs> กรรมฐาน บางคน <coughs> ทำกรรมฐานแบบอยู่นิ่งๆไม่ค่อยได้ แต่ถ้าทำกรรมฐานแบบเคลื่อนไหว เออ พอไปได้ ใช่ไหม เพราะว่าไม่ค่อยทน ไม่อยากทนทุกข์ เพราะการอยู่นิ่งๆเนี่ยมันเป็นทุกข์กว่า จริงไหม อยู่นั่งนิ่งๆเนี่ย คือเนื่องจากว่า เลือดลมในกายเนี่ย มัน ถ้าเราไปอยู่นิ่ง มันก็จะกดทับ บีบคั้น มันก็จะดัน มันก็จะทำให้แน่น ให้ตึง ให้เจ็บ ให้ปวด จิตใจยังไม่ทน พอไม่ทนมันก็ มันก็กระวนกระวาย ทำกรรมฐานไปไม่ได้ อีกประการหนึ่งบางท่านก็ถ้านั่งอยู่นิ่งๆ จับอะไรไม่ค่อยออก ดูอะไรไม่ค่อยเห็น พอดู พอกำหนดดูอะไรไม่ค่อยออก จิตก็จะหลุดลอยละ ไปเรื่องอื่น คิดเรื่องอื่น เลยตั้งหลักไม่ถูก แต่ถ้ามาเจริญสติกับการเคลื่อนไหว มันมีสภาวะที่หยาบขึ้น มันมีการขยับเขยื้อนเคลื่อนไหวในกาย เอาไหวตรงนั้นตึงตรงนี้ขยับตรงนั้นกระเพื่อมตรงนี้มันมันแรงขึ้น ก็จับมันได้ เมื่อสติมาจับได้จับได้อยู่กับกายอยู่กับเคลื่อนไหว มันก็เลยตั้งมั่นได้ นะมีสติตั้งมั่นได้แม้ อยู่ในอิริยาบถเคลื่อนไหว นั้นสรุปแล้วว่าการทำกรรมฐานเนี่ยทำกับการเคลื่อนไหวก็ได้ ร่างกายยืนอยู่เดินอยู่นั่งอยู่นอนเคลื่อนไหวขยับตัว เพียงแต่ว่า ขยับอย่างมีสติครับขยับอย่างรู้เนื้อรู้ตัว เนี่ยเพราะนั้น ในแนวทางการปฏิบัติจึงมีภาคการเดินจงกรม มีการเดินจงกรม ในกรรมฐานที่พระเจ้าตรัสไว้จึง มีบท ยืนเดินนั่งนอน ให้เจริญสติอยู่ในอิริยาบถที่ยืนก็ได้เดินก็ได้นอนก็ได้นั่งก็ได้ ให้มีสติอยู่กับการคู่เหยียดเคลื่อนไหวก้มเงยเหลียวซ้ายแลขวาเดินหน้าถอยหลังกระพริบตาอ้าปากกลืนน้ำลาย ก็แล้วแต่ในชีวิตประจำวัน ชีวิตประจำวันเราทำอะไรบ้างให้รู้ว่าขณะนั้นเนี่ย เป็นเวลาที่จะปฏิบัติเจริญสติได้ เช้าขึ้นมาเป็นยังไง เพราะว่าเรานอนอยู่บนเตียงเนี่ย ตื่นขึ้นมาเนี่ย เป็นยังไง เจริญสติได้ไหมตอนนอนอยู่ ยังไม่ขยับ จิตมันตื่นมาแล้ว พอจิตตื่นขึ้นมาก็ระลึกรู้กายตัวเองว่านอนอยู่ บางทีเราอาจจะเห็นจิตได้ง่าย เห็นจิตใจผู้รู้ได้ เพราะว่า จิตขณะนั้นมันยังไม่ปรุงแต่งอะไรออกขึ้นมา ขึ้นจากภวังค์ตื่นมายังไม่ปรุงแต่งยังไม่คิดนึกอะไร มันมีแต่จิต ได้รู้สึกขึ้นมา ถ้ามีการระลึกรู้ก็จะพบว่าเอ้ยมันมีจิตที่รู้อยู่ และมันก็ยังบอกไม่ได้ว่า เป็นใคร ไอ้ที่รู้รู้เนี่ย มันคือใคร มันนอนอยู่ที่ไหนเป็นใคร มันอยู่ในโลกไหน <laughs> มันไม่บอกถ้ามันยังไม่มีการปรุงแต่งคิดนึกมีสัญญาครับ ในภาวะอย่างนั้นเนี่ย เราจะประจักษ์ ธรรมชาติที่เป็นจริงของจิต จิตแท้ๆจิตที่เป็นธาตุรู้ขึ้นมา ถ้าไม่ไม่ต้องพยายามไปนึกดูสิไม่ต้องนึกดูได้ไหม ให้มันอยู่กับสภาพนั้นนั่น แล้วก็จะพบเหมือนว่า มันมี จิตใจ มีวิญญาณมีธาตุรู้ปรากฏอยู่ เป็นธาตุรู้อยู่ ยังไม่รู้ยังไม่มีสัญญา จำได้ไหมรู้ว่ามันคืออะไร ถ้าเรามีสติดูจิตไว้อย่างนั้นน่ะ แล้วจะอยู่กับ สิ่งที่เป็นจริงแท้ๆ ที่เรียกว่าปรมัตถธรรม แล้วจิตมันก็จะรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีเมื่อยอยู่ มันเมื่อยมันปวดมันเจ็บมันแน่นนะครับว่าเรานอนทับอยู่ใช่ไหม แต่มันยังไม่เห็นเป็นแขนขาลำตัว ถ้ามันอยู่กับสภาพที่เป็นจริงอยู่ มันรู้สึกอยู่มันมีเมื่อยมีเจ็บมีปวด แต่ก็ยังไม่รู้ว่าคือตัวเรา ยังไม่รู้ว่า ขาแขนมีแต่รู้สึก นี่คือสิ่งที่เป็นจริง เรียกว่าเป็นปรมัตถธรรม ถ้าหากว่าอยู่อย่างนั้น ไม่ต้องคิดอะไรไม่ต้องนึกอะไรอยู่กับความรู้สึกอย่างนั้น มีความรู้สึกอยู่มีความตึงมีความเมื่อยความเจ็บความเหนื่อยมีจิตใจเป็นธาตุรู้อยู่ อยู่อย่างนั้นน่ะ มันจะเป็นทางของวิปัสสนา เป็นจะเป็นทางแห่งปัญญา รู้เห็นความจริงเพราะตอนนั้นสมมติยังไม่เข้ามายังไม่ยังไม่ปรุงแต่งในสมมติ แต่ถ้า พอตื่นขึ้นมาก็เอะใจ ไม่เจริญสติอยู่อย่างนั้น มันก็จะเกิดการนึกแหละ สัญญาก็จะทำงาน เริ่มมา รูปร่างสันฐานกายขึ้นมาเอาเรานอนอยู่เอ๊ะเรานอนอยู่ที่บ้านเอ๊ะเรานอนอยู่ที่วัด นอนมันเป็นสัญญาต่างๆเข้ามาแล้วมาจากการนึกปรุงแต่งจำได้ไหม โลกสมมุติก็เข้ามาแล้ว เนี่ยก็ฝากให้โยมไปลองทำกรรมฐาน ตื่นนอนขึ้นมา รู้สึกตัวระลึกรู้ก่อน ในขณะนั้น หรือว่า นั่งกรรมฐานปฏิบัติอยู่นั่งภาวนาอยู่หรือนอนภาวนาอยู่ แล้วมันก็เข้าไปสู่ในภาวะแบบนี้ คือจิตไม่นึกไม่ปรุงแต่ง ความเป็นรูปร่างแขนขาหน้าตาอันตรธานหายไป สัญญาที่จะนึกคิดว่าเป็นใครเป็นเราอยู่ที่ไหนมันก็หายไป มันก็จะเหลืออยู่กับความรู้สึกอย่างนั้นอยู่เนี่ยอันนี้คือเรา เราปฏิบัติไปแล้วมันเป็น แต่ไอ้ตอนตื่นนอนมันเป็นโดย โดยที่เราไม่ได้ตั้งไม่ได้ปฏิบัติ ตื่นมาปุ๊บมันยังไม่ได้คิดนึกปรุงแต่แต่ตอนนี้เราปฏิบัติไปดูไปดูไปจิตไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงแต่ เขาก็จะทิ้งสมมุตินะ พอทิ้งสมมุติไปแขนก็ไม่มีขาไม่มีรูปร่างศีรษะไม่มีอันตรธานไปหมด ถ้ายังจำยังปรุงบางส่วนก็ยังเห็นเป็นบางส่วน แต่ถ้ามันทิ้งไปหมดเนี่ยมันจะไม่มีแล้ว มันจะเหลือแต่ความรู้สึก เย็นอยู่เมื่อยอยู่แข็งอยู่ตึงอยู่ไหวๆอยู่กระเพื่อม ยังรู้สึกหายใจกระเพื่อมกระเพื่อมไว้ว่า แต่ไม่มีความเป็นรูปทรงสันฐานของกาย หลับตาอยู่นะ แล้วก็สังเกตไปเอ๊ะมันมี มันมีแต่ไหวๆมีแต่กระเพื่อมตึงๆหย่อนๆเมื่อยปวดเจ็บ หรือว่ามันมี มันมีรู้อยู่ด้วย มันมีธาตุรู้อยู่ด้วยไหม หรือมันมีแต่ตึงมีแต่ไหวๆแล้วใครเป็นผู้รู้ไหว ความไหวๆรู้ตัวเองได้ไหม ไหวๆกระเพื่อมกระเพื่อม รู้ตัวไหมว่าข้าพเจ้าไหวอยู่ มันไม่รู้หรอก สิ่งที่รู้นั้นมันต้องเป็นอีกสิ่งหนึ่ง สิ่งที่รู้รู้นั่นแหละเข้าไปสังเกตมันว่าเออนั่นมันมีรู้มันมีรู้นั่นแหละคือจิตหรือวิญญาณ นั่งไปนั่งไปรู้สึกว่ามันมีปวดอยู่มีเมื่อยอยู่ ความปวดความเมื่อยปรากฏรู้สึกอยู่ ใครไปรู้ความปวดความเมื่อยมีไหม หรือความปวดมันรู้ตัวเอง มันรู้ตัวเองได้ไหมว่าข้าพเจ้าปวดอยู่ นั่นก็ไม่รู้หรอก มันต้องมีสิ่งหนึ่งไปรู้ น่าจิต จิตรับรู้เราก็สังเกตเนี่ย เราพิจารณาเข้าหาความเป็นจริง ก็ไม่ต้องปรุงแต่งอะไร หยุดความปรุงแต่งซะ ให้ลำบากด้วยปรุงแต่งนึกคิดเรื่องนั้นปรุงแต่งทำอย่างนั้น หยุดความปรุงแต่งอยู่อยู่มันอยู่เฉยๆอย่างนั้น ดูอยู่เฉยๆดูอย่างไม่ต้องปรุงแต่งไม่ต้องคิดนึกอะไรในกายในใจ ได้ไหม ไม่ต้องไปทำอะไรให้มันมากเรื่อง นาทีเราไปทำให้มากเรื่องก็เลยเรื่องมาก เลยบัง ความจริง บังความจริงของชีวิต เพราะความคิดปรุงแต่งเนี่ยลองปลดปลงลงวางทิ้ง ละ ความปรุงแต่งเสีย ดูอยู่ตามปกติ ไม่คิดไม่นึกไม่ต้องไป นึกอะไร ดูตามรู้ตามความรู้สึกที่มันเกิดขึ้นในตัว ตามความจริงตามสิ่งที่ปรากฏ มีปัญญาเกิดขึ้น คือความรู้เห็นความจริง ปัญญาที่รู้เห็นความจริง มันก็ไม่ได้บอกว่าคือเราคือตัวใคร ไม่ได้บอกว่าใครเป็นใคร ไม่ได้บอกว่าอยู่ที่ไหนเป็นใคร แม้แต่ไม่ต้องไปบอกว่านี่คือรูปขันธ์นะ นี่เวทนาขันธ์นะนี่สัญญาขันธ์ นี่สังขารขันธ์นี่วิญญาณ ไม่ต้องบอกอย่างนั้น หรือแม้แต่ ไม่ต้องบอกด้วยว่านี่คือรูปธรรมนี่คือนามธรรม หรือไม่ต้องไปบอกว่านี่คือจิตนะ นี่จิตนี่สัญญานี่วิญญาณ สิการรู้สิ่งที่เป็นจริง แท้ๆที่เป็นปรมัตถธรรม ก็คือรู้สิ่งที่ปรากฏ โดยไม่รู้ว่ามันคืออะไร หรือว่าไม่ไม่ต้องไปรู้ว่ามันชื่ออะไร นะชื่อ ชื่อของมันคือสมมุติ ชื่อว่านี่รูปขันธ์นี่ชื่อว่าเวทนาขันธ์เป็นสมมุติ <coughs> ถ้าเราห่วงกลัวจะไม่รู้เราก็ต้องไปนึกว่าอ๋อนี่คือรูปนี่คือเวทนา อันนี้เราก็คือความรู้ที่เป็นปริยัติ